สวัสดีครับ ขออนุญาตมาแจ้งข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นดีๆ จากทางแบรนด์ realme นะครับ ถ้าใครกำลังสนใจเจ้าตัว realme C21Y แล้วก็เป็นข่าวดีมากๆนะครับ ปรับลดราคาลงมาเยอะจริงๆทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตอนเปิดตัวเนี่ย เปิดตัวเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับ ปี 2021 นะ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ มีวางจำหน่ายอยู่ด้วยกันเนี่ยทั้งหมด 2 ความจุนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยจะเป็นตัว RAM 3 ROM 32 นะครับ ราคาเดิมเนี่ยอยู่ที่ 4,999 บาทนะครับ ทาง realme เนี่ยปรับลดราคาลงมา 1,000 บาทนะ เท่ากับว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะหาซื้อรุ่นนี้ได้ในราคาเพียงแค่ 3,999 บาทเท่านั้นเอง ส่วนความจุที่ 2 นะครับจะเป็นตัว RAM 4 ROM 64 นะครับสำหรับรุ่นนี้ราคาเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 5,499 บาท ลดลงมาอีก 1,000 บาทนะครับ เหลือเพียงแค่ 4,499 บาทเท่านั้นเอง ราคาที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยจะมีผลตั้งแต่วันที่ผม on air คลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปลองซื้อแถวบ้านดูก็ได้นะ อย่าลืมเช็คราคากันก่อนแล้วกันนะครับว่าร้านค้าที่เราไปถามเนี่ยเขาขายราคาเก่าหรือว่าราคาใหม่นะครับ อย่าลืมนะว่า RAM 4 ROM 64 เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 4,499 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัว RAM 3 ROM 32 เนี่ยจะอยู่ที่ 3,999 บาทเท่านั้นเอง หรือถ้าใครอยากจะสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ สามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย ผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะ เวลาที่มีโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับ และถ้าหากว่าใครอยากจะดูรีวิวของรุ่นนี้นะครับ ผมทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์รีวิวเนี่ยเอาไว้ให้ใต้คลิปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จะได้ดูว่าเอ้ยถ่ายรูปเป็นยังไงเล่นเกมเป็นยังไง รูปร่างหน้าตาของตัวเครื่องเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมก็ติดตาม สวัสดีครับ